1 นาทีกับกปถ.
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค Covid - 19 กรมการขนส่งทางบกขอให้ผู้ประกอบการขนส่งผู้โดยสารจัดให้มีมาตรการคัดกรองผู้โดยสารและตรวจวัดอุณหภูมิทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสภายในรถภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารเช่นราวจับบริเวณประตูรถหรือบันไดที่นั่งช่องจำหน่ายตั๋วบันไดเลื่อนปุ่มกดลิฟต์และห้องสุขาทั้งก่อนและหลังการให้บริการและจัดให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคสำหรับผู้โดยสารล้างมือก่อนขึ้นรถและจุดบริการภายในสถานีขนส่งผู้โดยสาร นอกจากนี้ผู้ประกอบการขนส่งควรมีช่องทางการจำหน่ายตั๋วโดยสารล่วงหน้าผ่านทางโทรศัพท์เว็บไซต์แอปพลิเคชันหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ส่วนการซื้อตั๋วที่สถานีขนส่งต้องเป็นไปตามมาตรการ Social Distancing พร้อมให้ผู้โดยสารสแกน QR Code แอปพลิเคชันไทยชนะทั้งก่อนและหลังการเดินทางด้วย
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม